สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ <laughs> บ่สำบายเด้อค่ะคันเสียงเป็นแนวนี้ม่วนบ่สำบายเด้อค่ะเด้อไอเบิดคืนพี่น้อง แต่ว่าก็สิพาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องคิดอยากบักหอยพี่น้อง แล้วก็มาเก็บก่อนมันสิหนาวเนาะค่ะเนาะเฮาไปเก็บเก็บแล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซไว้เนาะพี่น้องเนาะไว้ถ้ากินหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะพี่น้องเว้าแล้วก็มาพี่น้องมาก็สิพาพี่น้องมาเก็บ น้ำมันขึ้นพี่น้อง เฮาต้องมายามหลังเด็กน้อยเลิกโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ มันจั่งสิ น้ำมันลงมันจั่งสิเห็นชัดเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ยแต่ก็หลายคือเก่าพี่น้องจ๋าเบิ่งแน่จ้ะมีแต่หน่วยพอดีเลยพี่น้อง โอ้ยก่อนบักหิน <laughs> พี่น้องเด้อเบิ่งปิงซอยข่อยแน่เด้อ มีปิงเด้อจ้ะ เบิ่งแน่พี่น้องมีแต่หน่วยงามๆจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งแน่จ้ะ สุดยอดเลยพี่น้อง ที่รักแน่เบิ่งปิงให้ข่อยแน่เด้อ โอ้ยเหีย สิมากัดเมียได้
Where'd it go?
พี่อยู่ในซ่อง ข่อยแหงยานอยู่ในซ่องอันนั้น บ่อยากงมปานใดในซ่องพี่น้องปิงอุ้ยพี่น้อยบักใหญ่นึงอุ้ยจังได๋สิเอาได้พุ่นน่ะ เนาะ ความพยายามอยู่ที่ไหนบักหอยอยู่ที่นั่นพวกพี่น้องเอ้ยหน่วยบักใหญ่นึงนี่หน่วยนี่ เห็นบ่ เอาละบ่ข่อยแหงย่านปิง แล้วเล่งกล้องอยู่ ขึ้นมองน้ำอันนี้ก่อนพี่น้อง <laughs> ขึ้นมองน้ำน้อยๆ เอ้า ก้อนหินซะมาหลายแท้ นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบางแน่เป็นปั่นเป็นปั่นอยู่จ้ะ บางแน่จ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาย่ำใดก็ได้กินคือเก่าพี่น้อง เอ๊ะ เอ๊ะ บ่มีผิดหวังจ้ะ โอ้ยเนาะข่อยตื่นเบิด <laughs> ข่อยตื่น โอ้ย
What was it?
I don't know some seed.
Oh, you thought it was a.
เอออย่าปาก เสื้อข่อยเปียกล่ะ น้ำมันบ่ทันลงพี่น้องจ้า แต่ว่ามันเป็นน้ำไหลพี่น้อง มันเป็นแม่น้ำเด้อจ้ะนี่ เสื้อเปียกแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยตอนซ่อนแฮะ เราจะเลือกเอานะคะ หน่อยๆสิบ่เอาพี่ นะมาต่อพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นปั่นเป็นปั่นอยู่จ้ะโอ้ my god โอ้ยหามือเอ้ยจะมันหลาย โทษเด้อพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นปั่นเป็นปั่นอยู่พี่น้องมึงเนี่ย เอาบักหอยกาบกับมี บ่เอาดอกจ้ะ แหม พี่พี่น้องพี่พี่ทั้งไตพี่พี่แห้งหลายเสื้อเปียกแล้วล่ะ พี่ พี่ อือหือพุ่นจ้ะมีแต่หน่วยงามๆได้พี่น้อง มีคนสั่งข่อยอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าข่อยจักสิขายจังใดเนาะจ้ะเนาะ ยอดหลายเด้อฝรั่งทายบ่ทันดอก <laughs> ลืมเอาเสือมาเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยเอามาแต่สินโอ้พี่หน่วยหนึ่ง โอ้ยหน่วยบอกโอ้บ่แม่น โอ้ยผุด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 อาลาดนะนี่ พี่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 เปียกแล้วล่ะเออเสือโอ้โหเพียเบิ่งแน่พัว โอ้ย ย่านย่านพี่น้อง เอาไปทางพุ่นปะ โอ้ another side
You're recording.
ฮะ You really record ห่วย <laughs> อุ้ยน้ำไหลแห้งแห้งแน่นี่ Too heavy here โอ้ dirty honey. Wow. Water not down yet. Huh. Wow.
Midday's high tide.
Yeah. โอ้สิได้บ่เนาะมื้อนี้เนาะ มา <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห อยู่ติดไฮเวย์เด้อพี่น้องโอ้ยหน่วยเนาก็มี อุ้ยในนี่หลายแห้ง มันมืดพี่น้องเอออู้ยเป็นก้อนเลยพี่น้องจ้าเป็นก้อนๆปั้นๆเลยจ้า ปาติโท เบิ่งเด้อพี่น้องข่อยสิเอาขึ้นให้เบิ่งเด้อ เป็นปั้นๆก้อนๆเลยจ้า เพีย โอ้โหพี่น้อง สุดยอดอีหลีค่ะของดีอเมริกา <laughs> เฮ้ยได้กรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ใส่ละบัดนี้หาแล้ว <laughs> น้ำกันไหลพี่น้องเอ้ย นี่นี่มันมืดพี่น้องจ๋า พี่น้ำบักใหญ่นึงพี่ พี่ เอ๊ะ อะ อะ น้ำมันบ่ทันลงพี่น้องเอ้ยคันน้ำลง มันก็สิเห็นหลายกว่านี้อยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่หน่วยหนึ่งว้ายอยู่ทางเทิง เพียเพียโอ้ยหลายอยู่เด้พี่น้องคันแนมดีๆได้นี่นะ เพีย เพีย ฮะ เพีย ก็อีเทิงบักหินพี่ พี่น้องเอ้ย ตะอ่อนซ้อนบ่พี่น้อง หาเห็ดแล้วก็มาหาบักหอยได้บัดนี้ เออเออเออหัวสักใช่เนาะ โอ้พี่น้อง สุดยอดบ่จ้ะ อลังการ อู้ผุนจังได้สิเอาได้พุ่นน่ะตัวโปเตเปดเลยน่ะฮะ
Get 'em. Get 'em.
ห้วยข่อยสิบ่ลงบ่
Step on the next rock. Go swimming.
ไม่สิเปียกนี่แหล้วแนมแนมหลังให้ข่อยในเด้อที่รัก Look behind for me, okay, honey? You block the sun, I cannot see. เครื่อง เครื่อง
Don't worry, honey. If you float away, I got insurance.
คือเอิ้นโอ้ยเนาะข่อยมีประกันเพิ่นว่าบ่เป็นหยังเพิ่นว่าโอ้ยเขาสิเอาเมียใหม่มายองบอนได้พี่น้องเพิ่นพี่น้องลืมเอาให้พี่น้องเบิ่งเอ้ยข่อยก็บ่สำบายพี่น้องเอ้ยไอคอกๆแคกๆอยู่โอ้พี่พี่น้องพี่พี่มาพี่มาพี่นี่นี่มานี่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 เห็นบ่นี่
Oh, wow.
นี่เบิ่งเด้อพัวน้ำมันไหลแล้วมันมันเห็นไว้พี่น้องนี่เออเออไม่กะโอ้ยเฮียโอ้ยเฮียเฮ้ยพี่น้องเห็นบ่จ้ะยี่ฮีหอยจ้ะหอยปั๊บมาทางพี่บ่นี่พี่ที่รักสู้มาเด้อสู้มาเด้อระวังเจ้าเฮียโอ้ยพี่เด้พี่เด้พี่ก็มีพี่น้องพี่มันก็สิบ่หลายคือตอนน้ำลงเด้พี่น้องจ๋าเพราะว่าน้ำมันขึ้นแล้วบักหอยมันอยู่ทั้งลุ่มข่อยก็เอาบ่ได้เด้พี่น้องบัดนี้มันต้องทาให้น้ำลงแล้วหอยมันจังสิลงน้ำก้นเนาะจ้ะเนาะอุ้ยพี่น้องนี่มันจับอยู่ในอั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 นไม้นี่พี่น้องในขอนนี่เห็นบ่นี่
Snake!
แม่มึงเอ้ยกูตื่นเบิดจนกูสะเดิดห่วยโทษเด้อพี่น้องข่อยตื่น
Uh, not funny.
บ่บ่หยังบ่สุภาพก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ร้อยดาแม่ล่ะหน้าตาดีหากินหมานนี่ล่ะเขาว่าหาแต่เฮ็ดหลายพี่น้องสิเบื่อหาแต่เฮ็ดหลายจนเฮ็ดบ่ออกล่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะฝากติดตามผลงานส่องน้อยๆนี่เด้อพี่น้องเด้อบ่มีหยังแทนคำขอบคุณดอกจ้ะม่นกับบ่มีหยังม่นกับผู้หญิงตัวน้อยๆคนหนึ่งที่น้ำหนักประมาณเจ็ดสิบเนาะค่ะเนาะ <coughs> <laughs> ผู้หญิงตัวน้อยๆคนหนึ่งที่น้ำหนักเจ็ดสิบนะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาตั้งหลักก่อนพี่น้อง <laughs> เอาละจ้ะพี่น้อง เรามาเฮามาสรุปผลงานของเฮาพี่น้อง นี่พี่น้องจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ กะมานอยู่ดอกพี่น้องแต่ประมาณสองโลพี่น้องจ๋า น้ำมันลงเนาะจ้ะเนาะโอ้น้ำมันขึ้นพี่น้องจ๋า เอาละจ้ะพี่น้องมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Mon Channel ด้วยพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า